ขณะนี้เราอยู่ที่หอผู้ป่วยจิตเวชผู้ใหญ่ของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับเนื่องจากว่าเรามีการปรับปรุงหอผู้ป่วยใหม่นะครับผมจะพาท่านไปชมถึงประสิทธิภาพและสิ่งแวดล้อมใหม่ๆของหอผู้ป่วยแห่งนี้ครับ ในหอผู้ป่วยแห่งนี้ได้มีการปรับปรุงนะครับใช้เวลาในการปรับปรุงนานถึงประมาณแปดเดือนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนื่องจากว่าอาคารแห่งนี้ใช้งานมานานมากประมาณสักหกสิบปีตั้งแต่สมัยที่เราก่อตั้งโรงพยาบาลใหม่ๆครับในเรื่องของห้องที่เราใช้เนี่ยแต่ละห้องจะมีความปลอดภัยในระบบ electronic card นะครับซึ่งผู้ที่จะเข้าถึงหอผู้ป่วยแห่งนี้ได้เนี่ยจะต้องได้รับการอนุญาตโดยการใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ในการผ่านเข้ามิฉะนั้นจะไม่สามารถเปิดประตูเข้าหรือออกได้ ฝั่งขวามือที่ท่านเห็นแห่งนี้นะครับอันนั้นคือ station ของพยาบาลที่จะสามารถมองเห็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นภายในหอผู้ป่วยก็ดีหรือห้องกิจกรรมก็ดีทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยของทั้งบุคลากรและผู้ป่วยด้วยกันเองครับถ้าไปทางซ้ายมือของผมจะเป็นส่วนของห้องกิจกรรมเป็นห้องกิจกรรมที่ในช่วงเวลากลางวันนะครับใช้เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเพื่อเรื่องเสริมสร้างเรื่องของจิตใจของผู้ป่วยในหอผู้ป่วยจิตเวชผู้ใหญ่นี้เราแบ่งผู้ป่วยออกเป็นสามกลุ่มนะครับ หลังของผมเนี่ยจะเป็นหอผู้ป่วยชายนะครับทางฝั่งขวามือจะเป็นหอผู้ป่วยหญิงนะครับซึ่งเป็นหอผู้ป่วยรวมนะครับทางด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นหอผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องพักเพียงท่านเดียวบางครั้งเองผู้ป่วยจิตเวชอาจจะมีภาวะเสี่ยงในการติดเชื้อเราก็จะมีหอผู้ป่วยความดันลบอยู่ในหอผู้ป่วยเดี่ยวเหล่านี้ด้วย โถงทางเดินของหอผู้ป่วยหญิงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่เราได้ดีไซน์ไว้ครับซึ่งในพื้นที่นี้เนี่ยการออกแบบจะมีความพิเศษให้มีความรู้สึกเหมือนว่าอยู่กับบ้านนะครับและมองเห็นแสงสว่างให้ผู้ป่วยมีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นเป็นลำดับครับนอกจากเรื่องหอผู้ป่วยเองแล้วยังมีเรื่องของห้องน้ำที่เราดีไซน์เป็นพิเศษเพราะว่าห้องน้ำเป็นส่วนที่เป็นเรื่องส่วนตัวที่หากไม่ได้รับการดูแลก็อาจจะเกิดความเสี่ยงขึ้นภายในพื้นที่ได้ครับในห้องน้ำจึงมีการดีไซน์เป็นพิเศษโดยเน้นที่ความปลอดภัยเป็นหลักครับไม่ว่าจะเป็นฝักบัวก็ดีไม่ว่าจะเป็นปุ่มในการหมุนก็ดีไม่ว่าระบบการล็อกกลอนก็ดีสามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือและลดความเสี่ยงเรื่องของความเครียดของผู้ป่วยในขณะที่ปฏิบัติภารกิจในห้องส่วนตัวเหล่านี้ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำให้ผู้ชมได้รับชมในหอผู้ป่วยนี้นะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาและก็เพื่อเน้นย้ำเรื่องของความปลอดภัยตามหลักของวิชาการนะครับที่จะทำให้โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เป็นโรงพยาบาลในดวงใจครับ